ชื้อรายใหม่วันนี้เป็นวันที่ไม่ถึง สองหมื่น รายนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะมีรายงานยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ สองร้อยสี่สิบ คน ผู้ที่หายป่วยสะสมนะคะตอนนี้ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน กว่ารายเป็นผู้ป่วยกลับบ้านวันนี้เป็นวันที่ยอดสูงกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะก็คือ สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รายยังมีผู้ที่เข้ารับการรักษานะคะอยู่ที่ สองแสนห้าพันเจ็ดสิบเก้า รายค่ะมีผู้ที่อาการหนัก ห้าพัน กว่ารายนะคะและใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่อีก หนึ่งพัน กว่ารายค่ะ และอย่างที่เรียนเน้นย้ำเสมอนะคะว่าการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นผู้ป่วยยืนยันนะคะเพราะว่าเป็นการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ และในส่วนของการตรวจด้วย Antigen Test Kit จะเป็นการเรียกว่าผู้ป่วยเข้าข่ายนะคะที่ในกทมตามแผนภาพนี้นะคะจะแสดงว่ายังมีการตรวจคัดกรองด้วย Antigen